กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่ 9, พี่นอ้องสู้ผู้สูคนบอว่าจิเป็นพี่น้องทางพังไทยพังลาวทางต่างประเทศกับสบายดีอยู่ดีมีแหงอัดแพลงกันคือเก่าพี่น้องกรขอขอบบุญขอบคุณทุกกาลังแรงใจที่เข้ามาให้กําลังใจทางสองยูทูบวิธีเราวสวรรค์ด้อพี่น้องวันนี้ก็คอยสิบมาตักพุนไปใสใจขอบผังแตงพี่น้อง,ง,ง,องเบิดจีแกมบูกแตงนั่นเองพี่น้องสองนิกะแตงเหมือนแล้วกับสิบลูกใหม่เลยพี่น้องเพราะว่ามันบ่มี เงินละกาบ่มีแนวหาพี่น้องมันกาหาอย่างในยุวันเถาถ้าบ่ปลูกแตงขายก็จะเสียอย่างพี่น้องถ้าปลูกผักปลูกหญ้ามันกาบได้ทอาปลูกแตงดอกพี่น้องเอ้มาตักพุ่นซอยคอยในพี่น้องบ้อนิ้กะบรรยากาศกัแดดแดดแห้งพี่น้องเอ้ก็ขอขอบุญขอบุณถูกกาลังแรงใจบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางอเมริกาและกาประเทศไทยทางญี่ปุ่นเกาหลีอินโดนีเซียเด้อที่ให้กําลังใจกันมาโดยตลอดพี่น้องกาขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขสุขดีสุขภาพแข็งแรงลารวยกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องมา ขอโทษขอพ่อัยสว่วงนี้ก็บบอด้ลงคลิปเป็นปกติอยากแห้งพี่น้องอยากแห้งลายมาตักฝนซอย่อยพี่น้อง หลังจากที่ห้อยพุ่นแล้วแล้วฮก็สิเอาปุ๋ยมาใส่ได้พี่น้องบัดนี้เอาก็สิห้อยพุ่นไปน้ำคลองทังสี่แหละพี่น้องวิธีปลูกมักแตีงสำหรับวานคอยปู๋ที่เคยปลูกแต่ละคนก็สิปลูกบ่คือกันนะพี่น้องเราไถคลองแล้วก็สิเอาพุ่นมาห้อยไปจังสี่จุดสำคัญก็ให้มีพุ่นได้พี่น้องถ้ามีพุ่นหลายก็แหงดีได้ปลูกแตงถ้าบม่มีพุนมันสิบ่วงามอันนี้พุนมันบ่หลายดอกเพราะว่าคอยบ่มีพุ่นหลายพี่น้องแล้วก็ฮะสิเอาปุ๋ยมาห้อยเลยพี่น้องปุ๋ยมาห้อยตอนนั้น นี่แหละพี่น้อยตอนเฮาบัวทันไห้ปลูกนี่แหละอันนี้เฮาก็สิใส่ปุ๋ยหัวม้นไทยสิบหกเาร้าศูนย์ก่อนเพราะว่ามันบัแพงนะพี่น้องนี่เฮาซีโพยประมาณนี้เลยพี่น้องใส่ลายเติบไดปแล้วก็สิามาไทยกรบอีกเทิร์นึงมาไทยกรบแล้วก็สิเอาสายน้ำหยดมาวางแล้วก็จะเอาไนมาปลูกพี่น้องพอเก่าไนมาเน็บเลย คำพอดีพี่น้องมืาอนี้บ่แล้วจ้อยก็เหลือแต่เสียเอาหมากจกสะแหไรพี่น้องเขาเอาหมากจกแบงแล้วก็เสียเอามาปลูกได้ปานนี้แต่ว่ามันคำแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกดอกมืาอนี้กามือนหานออาไปแล้วพี่น้องเอาลไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์พี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสวัสดีครับ